โอ้ย <laughs> ทุกคนจ๋าวันนี้แม่ปุ้ยมากินข้าวแกงข้าวแกงใต้โอ้ยนี่ได้ยินเสียงบ่เนาะอยู่ริมถนนหน้าโรงเรียนน่ะมารีวิทย์ติดกับอ่าสถานีตำรวจอำเภอบางละมุงเลยละจ้ะ ข้าวแกงสิบบาทแล้วก็อาหารเช้าชิ้นละสิบบาทอันนี้กูดไอเดียมากเลยนะคะทุกคนจ๋า อ่าหน้าร้านเพิ่นก็สิมี มีขนมขนมขนม
วันนี้ขนมหวานมีบัวลอยกับวุ้นนะคะ
อันนี้ถ้วยละสิบบาทนะคะทุกคนคั่วกลิ้ง
วุ้นใบเตยค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างถ้วยละสิบบาท
สิบบาทค่ะ
สิบบาทสิบบาทนะคะนี่แกงไตจ้ะทุกคนจ้า
ค่ะ
ดูจากอาหารนะคะแซ่บเบอร์
อร่อยค่ะเครื่องแกงปั่นเองค่ะ
อันนี้มัสมั่นเนาะพี่เนาะ
มัสมั่นค่ะ
โอ้มัสมั่นด้วยจ้ะ
มาสิบบาทก็ทานได้ค่ะนี่ค่ะ
สิบบาทก็ทานได้อิ่มนะคะ
ค่ะสิบบาทก็ทานได้มีมันนะคะไม่ใช่มีไก่อย่างเดียวนะคะเนี่ยค่ะ สิบบาท
แต่ผู้ชอบวันนี้วันเนี้ยอันนี้อร่อยมาก
ชิมแล้วเหรอคะชิมแล้วใช่ไหม
นี่ สองถ้วยพี่
ว้า แสดงว่าชอบ ผมมะพอดีนะกำลังดีอ๋อ
พอดีจ้ะพอดีจ้ะ
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าชิม
ปลาทูก็สิบบาทไข่พะโล้ก็มีค่ะสิบบาทสิบบาทก็อิ่มได้นะคะ
ค่ะ
ไอเอ็นนี่จ้ะจานชามเพิ่น ข้าวอะตักฟรีนะคะ
ข้าวด่วนเลยค่ะร้อนๆเลยควันขึ้นเลยค่ะ
ข้าว ข้าวตักฟรีเด้อพี่น้องจานแบบนี้ จานแบบนี้เลยจานแบบนี้เลย
เดี๋ยว
นี่กับข้าวสิบบาทข้าวก็สิบบาทซื้อกลับบ้านยี่สิบบาทจ้า นี่จ้า
ไหนเกิดเดี๋ยวที่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
แต่แกงไตปลาก็น่ากินนะ คุณพี่ลืมอะไรรู้ไหมขนมจีนเอามาวางไว้กับแกงไตปลา มาเลยจ้ามาทานเลยจ้า
โอ้เก่งมากเลยอ่ะหนูยังทำไม่เป็นเลยต้องฝากลูกค้าเลย
เฟซบุ๊กเดี๋ยวเอาลงไปลง
มีค่ะที่ร้านมีมีมีเพจของที่ร้านอยู่แต่ทีเนี้ยยังปักหมุดไม่ได้เพราะว่าถ้า มันจะราคาสูงกว่าในร้านยา เขาบอกว่าให้รอ
ให้มันเห็นเต็มถ้วย